มารีกูรี อัจฉริยะที่โลกพยายามกระทืบให้จมดิน มึงรู้จักชื่อมารีกูรีใช่ปะไอชื่อที่มึงเห็นแปะตามห้องสมุด ห้องวิทย์ ที่ครูแม่งบังคับให้มึงท่องจำ ผู้หญิงคนแรกที่ได้รางวัลโนเบล blah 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 ฟังดูน่าเบื่อสัสๆใช่ปะ แต่ถ้ากูบอกมึงว่า ชีวิตจริงของเจ๊แก แม่งยิ่งกว่าละครหลังข่าวที่แม่มึงดูอีก นี่คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งสัสๆเก่งจนผู้ชายทั้งโลกแม่งกลัว นี่คือเรื่องของอัจฉริยะที่โดนสังคม cancel โดนตราหน้าว่าเป็นอีเมียน้อย และเป็นเรื่องของคนที่โดนสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดฆ่าตายห่าแบบช้าๆ นี่แหละ ชีวิตจริงของมารีกูรี ผู้หญิงที่ตบหน้าโลกทั้งใบ ย้อนกลับไป ชื่อเดิมนางคือมารีสคลอดัฟสกา เกิดที่โปแลนด์ ประเทศที่ตอนนั้นแม่งโดนรัสเซียยึด ผู้หญิงเหรอ ห้ามเรียนมหาลัย มึงเกิดมาเพื่อเป็นเมีย เป็นแม่ จบ แต่มารีแม่งไม่ใช่ นางคือสายตึง นางกับพี่สาวแม่งทำข้อตกลงลับ พี่สาวไปเรียนหมอที่ปารีสก่อน ส่วนมารีทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก งกงกส่งเงินไปให้ พอกินขนมปังก้อนเดียวประทังชีวิต อดออมทุกครั้ง พอพี่สาวจบ ค่อยดึงนางไปเรียนต่อ แม่งคือแผนหนีความจริงแบบโคตรสุด พอถึงปารีส มึงคิดว่าสวยหรูเหรอ เปล่า นางจนสัตว์ อยู่ห้องเช่าโคตรเล็ก หนาวก็หนาวจนต้องเอาเสื้อผ้าทุกตัวมาสุมโปะ กลางวันเรียนที่ซอร์บอน มหาลัยดัง กลางคืนกลับมาติวหนังสือใต้แสงเทียน นางเก่งแบบชิบหาย จบที่หนึ่งฟิสิกส์ จบที่สองคณิตศาสตร์ ท่ามกลางผู้ชายล้วนๆที่มองนางเหมือนตัวประหลาด แต่นางไม่สน นางจะเรียน ใครจะทำไม แล้วอัจฉริยะก็ต้องเจออัจฉริยะ นางเจอปิแอร์กูลี นี่ก็สายเนิร์ดตัวพ่อ สองคนนี้แม่งคลิกกัน ไม่ใช่แค่รักๆใคร่ๆ แต่มันคือเคมีของคนที่บ้าวิทยาศาสตร์เหมือนกัน แต่งงานกัน ฮันนีมูนด้วยการปั่นจักรยาน คือแม่งเนิร์ดสัสๆ แล้วโปรเจกต์เปลี่ยนโลกก็เริ่ม มารีสงสัยว่าทำไมแร่ยูเรเนียมแม่งปล่อยพลังงานลึกลับออกมาได้เองวะ ไอ้พวกศาสตราจารย์หัวงอกคนอื่นๆ แม่งบอก ไร้สาระ แต่นางกับปีแอร์กูจะหา มึงรู้ป่ะ แลบของสองคนนี้คืออะไร มันคือโรงเก็บของร้างๆเก่าๆ หลังคารั่ว หน้าหนาวก็หนาวชิบหาย หน้าร้อนก็ร้อนตับแลบ ในนั้นสองผัวเมียแม่งต้ม แม่งเคี่ยว แม่งสกัด ไอ้แร่กากๆที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วเป็นตันๆ